Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa, got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa, yeah.
สวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้มาในเกม One Piece Rush เหมือนเดิมนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราสุ่มได้ลูฟี่เกียร์ห้ามาคลิปนี้เราก็จะไปเล่นกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปเล่นครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันก่อนกันละกันนะผมคงจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะผมคงจะอ่านแค่ผมเข้าใจก็พอนะเพราะเราไม่ได้จริงจังอะไรกันขนาดนั้นนะโอเค โอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับมาดูในหน้า stat ตรงนี้นะครับสำหรับลูฟี่เกียร์ห้าของเราครับเขาเป็นสายโล่สีเขียวนะครับซึ่งเป็นสายโล่ธรรมชาติก่อนนะแล้วก็ในเกมจริงๆเขาจะมีความสามารถในการเปลี่ยนสายไปเป็นสายวิ่งสายหมัดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงเอาไปว่ามันเป็นประมาณนี้ครับคือเป็นสายโล่เลยแหละนะครับโอเค สายโล่เหรอเดี๋ยวนะ กูจะโดนอาถรรพ์ไหมนี่ <laughs> เออผมไปอัพหลังไมค์นะครับได้มาเลเวลเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ character boost ที่อัพเพิ่มมาเนี่ยคือ ยี่สิบทับห้าสิบสอง นะตัว character boost ถ้าเราอัพมา ยี่สิบ เนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือแบบประมาณว่าเวลาเราเปลี่ยนสายเปลี่ยนจากโล่ที่เราเป็นแบบเป็นโล่ดั้งเดิมเราเปลี่ยนเป็นวิ่งเป็นหมัดอะไรเงี้ยมันจะมีรีเลือดมาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอันนี้คือความสามารถของ boost trait นะครับ เหรียญที่ใช้ก็เป็นเหรียญลูฟี่กิจกรรมนะที่ผมไปหามาแล้วก็ผมมีลูฟี่โอนี้พอดีนะครับก็ ไปใส่มาครับคือผมว่ามันค่อนข้างดีมากนะสองเหรียญในใส่ก็มีแบบ อ่าความสามารถลด cooldown skill นะครับหนึ่งสองหลบอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงธงเร็วนะฮะแล้วก็ตัว tag ที่ได้เนี่ยมีลด damage เพิ่ม damage อะไรอย่างงี้ด้วยครับอืม ถือว่าดีครับถือว่าดี option ประมาณนี้ฮะที่ผมใส่มานะครับอันนี้คือหน้า stat นะฮะประมาณนี้น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง โอเคไปดูที่ skill ดีกว่าครับ skill หนึ่งของลูฟี่นิกะของเรานะครับ เป็น skill ที่เขาจะหยิบสายฟ้าขึ้นมาปานะครับระยะไกลนะระหว่างใช้งาน skill นี้เป็นอมตะด้วยนะครับ skill attack อยู่ประมาณห้าหกห้านะมี knockback แล้วก็ตีทะลุได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันทะลุอะไรได้บ้างนะครับแอบใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเอาเป็นว่ามันคือ skill ที่สามารถตีทะลุได้ประมาณนั้นนะฮะหลังจากที่ใช้ skill นี้โดนศัตรูครับผมศัตรูมีโอกาสโดนอ่าติดช็อตไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมระยะเวลาหกวินะทุกหนึ่งวิก็จะมี damage ขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับอัพ skill เต็มก็มีลด เอ ที เค ศัตรูได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินะครับ cooldown ยี่สิบแปด วิเองนะครับตอนอัพ skill เต็มนะอันนี้แต่ผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ก็เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะเพราะมีแค่นี้ <laughs> สำหรับ skill ที่สองนะครับมันจะคล้ายๆกับเซตโต้อยู่นะฮะก็คือตอนเริ่มเกมตอนเอาลูฟี่ลงสนามไปเนี่ยมันจะเป็นท่านี้ก่อนนะครับเป็นท่าที่ลูฟี่เขาจะใช้หมัดต่อยนะระยะค่อนข้างกว้างเลยนะครับ skill attack ตอนอัพเต็มเนี่ยหกห้าหกอ่าต่อยไม่สน defense ครับมี knockback แล้วก็มีต่อยทะลุได้ด้วยนะครับ skill นี้นะ skill หมัดเนี้ยคือตอนกดเป็นอมตะนะครับ หลังจากใช้ skill นี้ไปแล้วนะครับก็มันจะเปลี่ยนเป็นเอาตีนเหยียบแทนนะ นะครับผมก็ยังคงตีไม่สน defense อยู่ครับ skill attack ของเอาท่าตีเหนียมนั้นมันอยู่ ห้าศูนย์หก นะครับอ่ะฮะมี knockback มาให้นะครับ cooldown สามสิบเจ็ดวินะครับอันนี้อ่ะส่วนไอ้ท่านี้ก็อย่างที่บอกครับคือมันได้เฉพาะตอนลงสนามไปถ้าอยากได้ท่านี้อีกก็ต้องตายแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับถึงจะมีท่านี้มาให้นะมันเลยไม่มี cooldown นะครับตรงนี้ อ่ะฮะท่าหมัดกับท่าไฟฟ้าเนี่ยก็คือเป็นอมตะสอง skill เนาะส่วน skill นี้ไม่มีนะครับ skill ธรรมดาธรรมดานะ ระยะก็ไม่ได้กว้างเท่าไอ้ท่าหมัดนะครับท่าหมัดนี้ผมลองไปต่อยดูแล้วคือกว้างกว้างแบบกว้างสัตว์เลยนะครับเดี๋ยวต้องไปดูในเกมอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าผมดูคร่าวๆก่อนกันแล้วกันเนาะสำหรับทีม boost ของลูฟี่จะเป็น boost หัวใจนะครับอ่า boost ติดก็เลือดเด้งโคตรแรงนะครับประมาณนี้ฮะคร่าวๆกันแล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูที่ trait กันดีกว่าครับคือลูฟี่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนได้ที่บอกคือเขาจะสามารถเปลี่ยนจากสายโล่ไปเป็นสาย attack สาย runner อะไรพวกนี้ได้ครับเพราะงั้นอ่าผมจะดูความสามารถของแต่ละสายของเขาก่อนนะครับอ่ะสำหรับลูฟี่ที่เป็นสาย defense นะครับผมเวลาเขายืนอยู่ในอ่าอาณาเขตธงของทีมตัวเองเนี่ยนะครับจะมีลด damage นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ถ้าเกิดเขายืนอยู่ในอาณาเขตธงของทีมตัวเองที่มี treasure gauge เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการชนเซมาให้แล้วก็การ knockback นะครับรวมถึงตัวละครลูฟี่ในสาย defense เนี่ยเขาจะสามารถชาร์จเกจธงได้แบบไม่สนศัตรูนะครับนะฮะศัตรูยืนอยู่ในธงเป็นเพื่อนด้วยก็ได้แบบว่าให้กำลังใจลูฟี่อะไรอย่างงี้ก็ยืนได้ครับลูฟี่เขาก็ยังคงชาร์จเกจธงต่อไปนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม max เกจธงด้วยอารมณ์ไคโดโล่น้ำเงินนะฮะคุณผู้ชมครับแหมเกจธงมันจะค่อนข้างเยอะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะอันนี้คือลูฟี่สาย defense เนี่ยพอลูฟี่ก็เป็นสาย attack เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม damage แทนลด damage นะครับถ้าเป็นสายโล่จะลด damage ใช่ไหมถ้าเป็นสาย attack ก็จะเพิ่ม damage ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลายืนอยู่ในธงของฝั่งตรงข้ามนะครับเลือดมากกว่า เจ็ดสิบ ก็จะมีการโซนเซมาให้นะแล้วก็การกด skill ที่สองของลูฟี่ในขณะที่เป็นสายหมัดเนี่ยนะครับจะมีการเพิ่ม เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ stack ไม่ได้นะฮะ ทีนี้พอเขาเป็นสายวิ่งนะครับผมก็จะเป็นสายดึงธงแทนนะก็คือเวลาเลือดมากกว่าแปดทุยแปดสิบบ้าอะไรเจ็ดสิบอ่ะก็ดึงธงเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาที่กำลังดึงธงอยู่เนี่ยก็มีการจนเซครับแล้วก็ไม่ล้มนะฮะถ้าดึงธงสำเร็จเนี่ยก็จะมีฮิวเลือดครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ลด cooldown skill ที่หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือความสามารถ trait ของแต่ละสายนะครับทีนี้ไอ trait ข้างล่างเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็เริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ character trait ของลูฟี่นะครับเขาจะกันสายฟ้าได้นะครับแล้วก็กันสถานะของแฮนค็อกอะไรพวกนี้ได้นะครับ อ่านี่เขาจะบอกนะครับว่าการเป็นแต่ละสายของลูฟี่มันจะเปลี่ยนยังไงนะครับก็คือถ้าเกิดลูฟี่เขากำลังรีเกตธงอยู่เนี่ยเริ่มเริ่มรีเกตธงปุ๊บเนี่ยลูฟี่เขาจะเปลี่ยนเป็นสาย defense นะครับทีนี้พอลูฟี่เขาไปตีศัตรูนะครับที่ยืนอยู่ในอาณาเขตธงของศัตรูเองครับลูฟี่เขาจะเปลี่ยนเป็นสายหมัดนะครับแล้วก็เมื่อลูฟี่เขาเริ่มทำการดึงธงปุ๊บเนี่ยลูฟี่เขาก็จะกลายเป็นสายวิ่งนะครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนสายของเขานะฮะ เข้าใจง่ายดีนะ อันนี้เป็น trait ที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดลูฟี่เขาทำ knockback ใส่ศัตรูได้เนี่ยนะครับจะมีเพิ่ม defense นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ stack ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าลูฟี่จะตายนะครับมันถึงจะหายมีการเพิ่ม speed ด้วยนะครับเวลาทำ knockback เพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ stack ไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้อ่าลูฟี่นะครับอยู่ใน Treasure Area เฉยๆเหรอแค่นี้ดีนะคือแค่ลูฟี่เขายืนอยู่ในอาณาเขตธงครับแบบไหนก็ได้นะผมว่าธงขาวก็น่าจะติดนะครับอันนี้เขตธงสีขาวสีน้ำเงินสีส้มอะไรอย่างงี้ก็น่าจะติดเหมือนกันนะก็คือเขาจะลด damage ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบจะลด damage สามสิบอ่ะแล้วก็เพิ่ม damage ยี่สิบนะครับขอแค่อยู่ในเขตธงก็พอนะโอ้โหอันนี้ยังดีเลยนะ แล้วก็อันนี้เอ่อ เดี๋ยวนะอ๋อเป็นการกดปุ่มตีธรรมดาค้างครับ ตีครั้งที่หนึ่งปุ๊บแล้วก็ครั้งที่สองมันจะเป็นการชาร์จเคาน์เตอร์เหรอ โอ้มี knockback ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอมตะด้วยนะตอนโอ้โหอันนี้ดีว่ะเออชาร์จโจมตีนะครับอันนี้เป็นลูกเล่นการชาร์จโจมตีของเขาเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมแล้วกันนะว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่าชาร์จโจมตีไปเป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับทำ knockback ได้แล้วก็เป็นอมตะนะ หรือเปล่าน่าจะเข้าใจถูกแล้วนะครับอันนี้คือ trait แรกนะครับ character trait แล้วก็ trait แรกอ่ะผ่านไปนะครับคือที่ผมอ่านไปตั้งแต่ character trait trait หนึ่ง trait สองเนี่ยคือมีผลหมดเลยนะครับทั้งสายหมัดสายโล่สายวิ่งอะไรของเขามีผลหมดเลยนะ โอเคเข้า trait สองครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดทำ knockback โดนศัตรูนะครับมี heal เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับลด cooldown skill สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จะเสริมจากความสามารถ trait แรกนะครับปกติทำ knockback ถ้าเกิดเรายังไม่ห้าดาวเนี่ยก็จะมีแค่ปั๊ม defense กับปั๊ม speed ใช่ปะพอ trait สองปุ๊บอัพห้าดาวปุ๊บก็คือมีเด้งเลือดกับลด cooldown skill มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี้ถ้าเกิดว่าเลือดของลูฟี่เกียร์ห้าของเราเนี่ยเขามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีการล้างสถานะมาให้นะครับ อ่ะฮะประมาณนั้นมันจะไม่ติดสถานะอะไรประมาณนี้นะครับผมผมน่าจะเข้าใจไม่ผิดนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็การที่ลูฟี่เขาถูกศัตรูที่มีค่าพารามิเตอร์มาตีใส่นะครับผมก็จะมีการ remove status effect นะครับก็ถ้าตอนนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะยังติด meta อยู่น่าจะเป็นแชงเขียวไหมเออเวลามันมีฮาคิเงี้ยเรามี buff โจมตีมาตีใส่ลูฟี่ครับผมฮาคิมันจะหายนะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลูฟี่เขาจะได้ลด cooldown skill ที่สองเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อฮิตด้วยนะครับแต่ตรงนี้จะไม่นับกับพวกตัวละครที่ยังมีความสามารถเป็นอมตะอยู่นะฮะประมาณนั้นงงปะเนี่ยคงไม่งงตั้งแต่ผมเข้าใจอะว่าผมอ่านให้ผมเข้าใจก็พอแล้วกันคงไม่ต้องมาอะไรกับมันมากหรอกนะฮะ ผมคงเล่นไม่เยอะนะครับสักสามตาก็น่าจะพอมั้งไปเราไปหาห้องกันดีกว่า โอเคครับตาแรกนะฮะอยู่กันที่บอร์ติเอสเตทนะครับอ่า โอ้โห แม่งหัวขาวเต็มเลย <laughs> โอเคก็ดูท่าวิ่งมาซะก่อน <laughs> ติดใจท่าวิ่งมากเลยโอเคครับตอนนี้ยังคือเริ่มมาเรายังเป็นสายโล่อยู่นะครับถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนเป็นสายอื่นก็ต้องทำตามเงื่อนไขนะโอเคผมเดินเกมก็แล้วกันทั้งนั้น นี่เป็นโซโล่ครับก็ขับมินารีไปก่อนเลย แจ๊ะอ่ะติดไฟฟ้าครับ ก็ตอนใช้ skill เป็นอมตะนะทำ knockback ใส่ศัตรูก็ โอเค อันนี้คือชาร์จตีครับไม่ถึงอะเนี่ยเอาถึง <laughs> ถึงเฉยทำ knockback นะครับมีฮิวเลือดนะ โอเคเวลาทำ back มันจะมีฮิวเลือดนะแล้วก็มีปั๊ม defense ได้ defense นี่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ไอ้ skill สองนี่ก็ใช้ได้แค่ครั้งครั้งแรกก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะใช้อีกก็ต้องตายแล้วไปเกิดใหม่นะครับ เฮ้ยไอ้นี่กูเจอโจทย์ว่ะมึงยังมีคนเล่นอีกเหรอ คงจะอวยหรือมั้งผมชาร์จตีแล้วเฮ้ยอ้าว แม่งไปเด้งแสงข้างหลังเฉยโอเค ต่อได้ครับ เฮ้ยเขาสามฮิตนี่มาเอาตาย <laughs> มีคนดิดโลให้ thank you bro ฮึบ ซัดเลย เออ โดนปะวะเฮ้ยโดน เหยียบ เอา แม่งเงยเขาเคาน์เตอร์แล้วผมโดนอะไรมาวะผมมันนัวมากเลยอ่ะมันนัวแบบนัวจัดตอนเนี้ย อ๋อหูจะชาร์จตีซะหน่อยคือชาร์จตีมันเป็นท่าเคาน์เตอร์แล้วมันมี knockback ด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่ต้องใช้นะ นี่ไงเห็นไหมอุ้ยได้ค่าด้วย ยำกระหม่อมอุ้ยโดน <laughs> ยำกระหม่อมมาเฮีย ใช่เออแม่งไมอามี่มาเองโบนี่เฮ้ยไปไหนอะ ผมว่าผมเจอโจทย์เนี่ยเขาจะไปไหนไม่รู้ครับเราต้องตามเขาไปหน่อย นายทำอะไรอะ เรารู้นะนายคิดอะไรอยู่ไปไหน เออผมว่าให้เขาดึงไปเถอะเนาะไม่งั้นเกมมันจบไวนะครับเลยตั้งนาทีนึงเนี่ย แล้วกูซ้ำเลยไง กูซ้ำเลยไง อ้าวเขาไปตีผมโท เราก็อุตส่าห์ชาร์จตีล้อผมโดนของใครมาวะเนี่ยไม่รู้ครับ โอเคแม้เวลาเราตีศัตรูที่อยู่ในในเขตธงครับมีเปลี่ยนสายนะเวลาดึงธงก็จะเปลี่ยนสายอ่ะเวลาอยู่ในเวลาชาร์จเกตธงก็จะเปลี่ยนสายนะครับ นะวิธีเปลี่ยนสายตัวนี้มันจะง่ายกว่าของโซโลเยอะเลยนะหรือเปล่าวะช่างมาเถอะโซโลมันก็ง่ายเหมือนกันนี่มันแค่ ใช่ปะวะเฮ้ยผมจำผมจำวิธีเล่นโซโลไม่ได้แล้วว่าลืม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  โอเคครับเกมที่สองฮะด่านเดิมฮะเราไปคุยเรื่องโซโลกันต่อดีกว่าไอโซโลที่ผมเคยรีวิวผมจำไม่ได้แล้วว่ะเวลามันจะเปลี่ยนสายมันต้องทำไงนะมันต้องกด skill ใช่ปะแล้วก็ต้องโดนสีสีอะไรตีก็ได้แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่ชนะอะไรอย่างงี้ป่าวะใช่ไหมหรือเปล่ากูจำผิดปะเนี่ยช่างมันเถอะ <laughs> เฮ้ยข้องใจจริงว่ะผมเคยรีวิวอยู่นะตัวนี้ผมลืมได้ไงวะเนี่ยตายเถอะ เป็นตัวที่เก่งมากครับไอ้ลูฟี่ตัวเนี้ย ไอ้ลูฟี่ที่กายผมว่ามันเป็นตัวที่เก่งแล้วก็เล่นสนุกมากเลยครับมันเป็นตัวที่ผมว่าผมว่าน่าจะติด meta ยาวอยู่นะ ด้วยด้วยด้วยความที่ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่ามันเป็นตัวละครที่แบบโคตรยืดหยุ่นอะทำอะไรก็ได้ครับตำแหน่งในทีมขาดมันไปได้หมดเลยเนี่ย มันจะเป็นสายโล่ก็ได้มันจะเป็นสายวิ่งก็ได้ไหมแล้วก็ชาร์จเกตธงเฮ้ยเพื่อนไปเลยเดี๋ยวเราชาร์จให้ กูจับไปเร็ว เดินเลยแล้วเออเดี๋ยวเรารีเกตธงให้ จะเป็นตัว damage ก็ได้นะครับแหม เห็นไหมเวลาเราชาร์จเกตธงไปแล้วเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาให้อีกนะครับ เพิ่ม max เกตธงมาให้แหมโคตรดีข้างบนโดนแย่งธงมาครับเดี๋ยวเราต้องไปแก้เกมนิดนึงนะเรามี skill สอง skill สองนี่ต้องใช้ดีๆเลย เพราะมันตีค่อนข้างกว้าง damage ก็แรงนะครับ นี่ผมเอาได้เลยปะเนี่ย เปี้ยงอ้าว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะนู่นน่ะนู่นน่ะไอ้แก๊งนู้นน่ะโคตรน่าโดนเลย โอเคเขาผลักผมไปผมจะซ้ำผมพยายามแบบให้มันอยู่หลายๆคนก่อนอะ เฮ้ยอยู่อ้าวตายอีก คนไทย ไปแล้ว อู้ อู้ของจริงจัดแต่นายตีเราไม่เข้าอ่ะโทษทีแบบเราเลเวลเยอะกว่าวะ ดอดได้ครับ ยังไม่ใช้ผมยังไม่อยากใช้ skill สองถอยมาอีกเดียว ไปแล้ว อ่ะ จิ้มอ้าวเฮียไม่โดน <laughs> เฮ้ยเราแพ้อุตาเปล่าเนี่ย ไม่รู้ครับแต่ว่ามุมนี้หน้าหน้ามากครับหน้ามากครับ ต่อเข้าไปตายคู่ไอ้น้องหมัดตอกฝาลงในตำนานไอ้เหี้ย comeback <laughs> ว่าไงนายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย ขอญาตย่ำกระหม่อม <laughs> ดึงตรง เราดึงแล้วเราจะไม่นี่ใช่ปะเฮ้ยโอ้แต่เราโดน knockback ได้นี่หว่าเนอะเขาเขียนว่าไม่ล้มไม่เฉยนะครับ Holy shit Holy shit โอ้ ตายนะ ตายนะตายนะตายนะไอ้นั่นยืนทำอะไรอ่ะ ยืนมึนยืนมึนยืนมึนอุ้ยเขาหลบผมได้คนเนี้ย นายบังอาจมากนาย ดี พี เอส เราต้องการ ดี พี เอส ตัวปั่นดีไว้แต่กูจะแพ้นะตอนนี้รู้สึก เดี๋ยวผมไปแก้เกมนะคือการดึงธงนั่นเอง เรารีบไปดึงธงดีกว่าไอหมอนี่มันมี knockback มันจะขัดผมได้อะ ไปดึงทัน ไม่ทันนะโหแม่งคนไทยเฮ้ย อย่าใช่ไหม อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวผมจะไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ยเอ้ย จะทำยังไงจะทำยังไง โอเค บับ <laughs> จะชาร์จโจมตีพี่ไอ้น้อง พี่อ่านเกมไงประเด็นน่ะเองไม่มี skill เองหยุดข้ามไม่ได้นะเฮ้ย ดึงดึงดึงก็ได้เลือดครับตัวนี้เป็นสาย defense เอ้ยไม่ใช่สายเป็นสายวิ่งอ่ะเดี๋ยวเขาเข้าไปอยู่ในเทรดเดี๋ยวตีนี่ก็ได้ อ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นสายมัดอ่า อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปชาร์จเกตธงนะ เฮ้ย นายเราขอผลไม้ นั่นแหละกูได้แล้ว คามินารีไม่ตายว่ะ เย็บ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  เฮ้ยตัวยังปั่นดิวะ ถามจริง ไม่เปลี่ยนด่านหน่อยอะ น่าเบื่อเนี่ยเล่นอยู่ด่านเดียวเนี่ยโอเคครับ มันไม่มีบอทนะแรงมันไม่สูงนะครับแต่ว่าคนเล่นเกมนี้ก็เยอะดีนะ เออดีดีดีผมไปเล่นสนุกสนุกนะฮะ ก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรกับผมมากนะครับอืมนานๆทีมาเล่นน่ะเนาะ ขออนุญาตตบใกล้ <laughs> เราค่อนข้างได้เปรียบเขานะถึงซับเราจะแค่ประมาณสามสิบต้นๆก็ตามแต่เลเวลเราเยอะนะนี่ผมอัพ boost ใส่เหรียญเก้ามาอีกเห็นไหม ค่อนข้างจะแน่นกว่าฝั่งนู้นเยอะเราก็เล่นสบายไม่ต้องคิดอะไรเยอะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอาคายนู้นด้วยเหรอวะ อุ้ยเวลร้อยก็มีทีมนู้นน่ะแต่ว่าเป็นตัวละครเก่านะแต่เราก็ต้องระวังนะตัวพวกนี้มันแรงครับคือลูฟี่มันไม่มีความสามารถที่แบบกันตายเลยใช่ไหมรู้สึกที่อ่านมาตอนต้นคลิปมันไม่มี ไอ อะไรวะพวกเลือดเหลือหนึ่งหรือว่าแบบเลือดเด้งอีกหลอดหนึ่งอะไรเงี้ยมันเหมือนจะไม่มีนะครับ มันก็ต้องระวังให้ดีแต่อมตะสอง skill เนี่ยไอตัวนี้ น่าเกลียด <laughs> เป็นตัวที่น่าเกลียดสุดๆไปเลยยืดหยุ่นดีนะไอลูฟี่ตัวนี้เนี่ยไปได้หลายสายเลยเป็นอะไรก็ได้ครับทีมขาดอะไรเล่นได้หมดเลยนะ วิ่งก็ได้ โล่ก็ได้ตีเองก็ได้เออดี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  น่าติด meta ยาวๆเลยปะถึงมันจะไม่มีกันตายก็เถอะ ตัวมันกัน damage พื้นๆนี่คือหกสิบเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แค่มันเป็นสายโล่อยู่ในเขตธงเนี่ย กัน damage มันหกสิบใช่ปะกูอ่านถูกปะเนี่ยจำได้ปะเนี่ยเออหกสิบถูกละ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวเฮ้ยหนีกันอย่างนี้เลยอ่ะโหสาดจะดีดซะหน่อย ผมจะไปฆ่าคาคูดีไหมเนี่ยอ้าวหน้าหลังก็โดนมึงโดนกูดิพี่จ้า <laughs> ไปไหนก็โดน อุ๊ยหลบได้โทษทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละ ดีดแม่งดีดแม่งอย่าไอ้น้อง ปึ๊บดีดกลับไป ดีดอีกทีดีดอีกทีอุ้ยแล้วผมความสามารถกันธงมันขั้นสุดยอดเลยไง ตัวนั้นลุกมาผมก็สามอุ้ยตายตายไปหนึ่ง timing โคตรดี <laughs> อยากจะโดนจริงๆเลยข้างบนนี่ไหวป่ะเพื่อนอันนี้ของใครของเราป่ะเนี่ยเอาของเขานี่หว่า ย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อมเอาเยี่ยไม่ตายเฮ้ย โอ้ยโอ้โหหลบได้เอานายรัดเราว่ะอู้แม่งโกรธนะกูโกรธนะเนี่ย <laughs> ให้ตายเหอะ ไอ้ข้างล่างก็ปล่อยมันดึงผมขอดึงเอาเลือดก่อนนะครับเราต้องเลือดมากกว่าห้าสิบนะเราจะได้ไม่โดนสถานะแปลกๆนะ อย่างเช่นของแอร์ไคนูมันอยู่ไหนวะแอร์ไคนูเนี่ย เฮ้ยแต่เกมมันจะจบไวนายปล่อยที่บ้านดึงเผื่อไม่ต้องการหรอกเชื่อเราเออ ผมหาแอร์ไคนูมันอยู่ไหนวะ นี่โจทย์เก่ามาเลยเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วกูเจอตัวมึงละ <laughs> timing ฮึบ ย่ำอุ้ยตัวนั้นมันหลบได้อุ้ยกูโดนคืนเฮ้ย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 เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมถอยก่อนอุ้ยโหเพื่อนแม่งหัวจัด ตัวนั้นเราขอได้ไหมเพื่อน ตัวนี้เราขออ้าวเฮ้ย ล้มไปแล้วนะมันล้มไปแล้ว ดีดแล้วกูดีดไงประเด็นน่ะโดนแน่มึงดูให้ขอขอนายเราเองเราเองเราเอง โดนเอ้าไม่โดนไม่ เฮ้ยขอเราขอข้ามได้ไหม ดีดกูดีด โอ้ยได้แล้วกูได้ข้ามมันแล้วเฮ้ยเพื่อนโอ้โห จบจัดแม่งเราอุตส่าห์ตั้งเคาน์เตอร์หรอ เสียงเป็นไร กลับไปดูที่บ้านหน่อยดีกว่าผมว่ามันไม่น่าจะไหวกันฮะ เสี่ยวโดนสวนชิบหายเลยว่ะแม่ง ไหวเปล่านาย เรากลับมาช่วยแล้ว มาช่วยดึงธงอ่ะแล้วเดี๋ยวกลับไปตรงนู้นต่อละโดนต่อยตายอีกโอ้ตายคนไทย เพื่อนโดนลุมสามผมดูไปช่วยเพื่อนดีกว่าว่ะ สิบสองวินะครับ เพื่อนเราอาจจะไม่ไหวนะเดี๋ยวดูเลือดมันก่อนโอ้ยเลือดมันเต็มเลยนี่ว่ะเฮ้ย มึงเก่งเกิน ดีมันเออเรียบร้อย จี จี ครับ โอ้โหถามจริงยังให้ด่านเดิมอยู่เนี่ย <laughs> ไม่คิดจะเปลี่ยนให้หน่อยหรือไงวะเวฟก็เดี๋ยวผมแถมให้อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะเกมเมื่อกี้มันแบบว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ มันก็ไม่สนุกทุกตานั่นแหละนะครับเพราะว่าเราเล่นแรงไม่สูงไงมันเลยแบบไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรมากมายอะแต่ว่าเกมนี้น่าจะตื่นเต้นมากแม่งดูดิใครตู่แม่งสามตัว อยากโดนอะผมอยากโดนซัดที่หน้าจังเลย <laughs> เดี๋ยวรีบวิ่งไปหาเขาเลยดีกว่านะครับธงที่บ้านก็ฝากเพื่อนด้วยเอ้ยมีเอ้ยเดี๋ยวให้คนนี้ช่วย รับที่บ้านกันแล้วกันนะ เพื่อนอีกคนหนึ่งมันอยู่เบอร์อะไรมันคือ เชียงข้างๆผมอ่ะมันคือเบอร์เจ็ดอ่ะไอหมอนี่ก็ห้าดาวนะครับความสามารถมันจะใกล้ๆผมเท่านั้นก็ ฝากด้วยนายเดี๋ยวเราบุกเอง ฝั่งนู้นก็เป็นอาคายนุสามตัวนะครับเป็นแบบ อี เอ็กซ์ แล้วนะรอบนี้แต่ไม่ได้เจอ <laughs> ไม่ได้เจอร่างแรกแล้วนะไอตาเมื่อกี้มันประชดเนี่ย <laughs> เฮ้ยกดหัวใจมาด้วยว่ะเราต้องส่งอะไรกลับไปหาเขาละ นี่ แหมเฮ้ยกดโกรธมาว่ะ ได้ดิ <laughs> มันกดโกรธใส่ด้วยเว้ย แล้วเราจะกำลังจะไปหานายนายดึงธงที่บ้านเลยนาย เออนายดึงเลย เดี๋ยวเราไปหาเขาก่อนเมื่อกี้กดโกรธใส่เราแล้วเราเปิดก่อนได้เปรียบมาเนี่ย อ้าวเขาก็กดใส่ผมอ้าวนายหลบทำไมอ่ะ นายหลบทำไม โอ้โดนอีก อย่านะอุ้ยเขารู้มากว่ะ อู้เขารู้มากจัดอ่ะเฮ้ยมันจะเก่งเก่งเกินไปผมอยากไปหาใครนู้นผมไม่อยากติดกับตัวเนี้ย ไปดิถอยไปดิอุ้ยเขาเคาน์เตอร์ส่วนผมมาท่าเมื่อกี้ <laughs> ตัวตีไปละผมต่อยว่าวด้วยเมื่อกี้เสียดาย skill อ่ะน่าจะไปต่อยข้างบนมากกว่าโอเคเรายึดตรงนี้ก่อนครับไงเราจะมีกัน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย่ำก็บอกอ้าวเฮียแม่งเอามาตาสวนกูอีก อย่านะ อย่านะ โอ้แม่งคนไทยธงกู ตอบไปแล้วครับ ดีดดีดเฮ้ยขอดึงขอดึงโอเค ผมว่าจะไม่โดน knockback นะ โอเคได้คืนแล้ว เอาไปละ เอาไปละเฮ้ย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 เกตธงมันนั้นมากกว่าแปดสิบมาเฮ้ยกูย้ำก่อนกูย้ำก่อนถึงไหมเนี่ยโอ้โหไม่ถึงอีก โอ้ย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  สู้ชีวิตจังนั้นนาย <laughs> สู้ชีวิตจังเลยอ่ะโอ้ยอย่าไล่ผม เอาเอา เสร็จดิกูดึงเลยอย่างงี้เฮ้ยอย่าเขาไม่ผมดึงอ่ะเฮ้ยนี่กูเจอโจทย์ละวนบูทผมหมดก่อนว่ะเสียดายวะ เหยียบเหยียบเหยียบก่อนไม่ให้มันไปเดี๋ยวมันขึ้นไปวุ่นวายกับเพื่อนไม่เอา จริงๆตรงนี้ก็ว่างเราดึงตรงนี้ก็ได้นะครับเฮ้ยเกมนี้มันดูตึงๆหรือกูเล่นโง่วะตานี้ ดึงเลย ดึงตรงดึงตรง โคตรเช็ด อ้าว นี่ไง ดีดอ้าวแม่งอวตารใส่กูอีกโอ้ย ดึงก็ได้อะ <laughs> ต้องทำอะไรทุกอย่างแล้วตอนนี้เกมตามเนี่ยครับ ต้องทำอะไรทุกอย่างแล้ว อุ้ยโดนนะเนี่ยเนี่ยอ้าว อ้าว อ้าว อืมกูใช้โปรไง กูใช้โปรไงแล้วย่ำกระหม่อมไป <laughs> มันตีผมไม่ได้วะเมื่อกี้มันเพราะอะไรวะ ปาใส่ฟ้าคามินาริอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเพื่อนทีเดียวเองเร็วเร็วมันเหลือนิดเดียว อืม โคหรือเช็ดมาอ้าวฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ มันเร็วมากครับผู้ชมมันเร็วมากโอเคผมจะชาร์จเกตทงอ้าว เหยียบอ้าวเหยียบไม่โดนสายเหยียบดักคนไทยเฮ้ยอยา อยา เดี๋ยวเราดึงเองเดี๋ยวเราดึงเองก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเราดึงเอง มี knockback ปะเนี่ยเอ้ามีอีกอ๋อ ไอ killer ตัวนี้มันดูมึนๆนะ เหยียบ ออกไปเฮ้ยเขาหลบได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยผมจะแพ้นะเนี่ย โอ้หลบไม่พ้นด้วย เอ้าตายอีกมึง <laughs> เฮ้ยอยา ไม่แพ้ปะเนี่ยเอ้าเอ้าแล้วใครไปดึงธงได้มาเอ้าอะไรวะไม่งงวะไม่งงวะ โอเคครับก็มาด้วยกันนะสำหรับคลิปรีวิวลูฟี่เกียร์ห้าของเราเนี่ยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมสนุกหรือเปล่านะครับก็ถ้าสนุกยังไงฝากกดไลค์ให้หน่อยกันแล้วกันนะแต่สำหรับผมพูดตรงๆเลยนะ กลับมาเล่นรอบนี้มันไม่เหมือนรอบก่อนเลย มันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วว่ะตั้งแต่ตัวละครนี้เข้าอ่ะมันเล่นไม่หนุกเลยไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรนะครับแต่ผมอาจจะคิดเองก็ได้แต่ผมไม่ได้อคตินะผมรู้สึกว่าเล่นแล้วไม่สนุกจริงๆว่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะโอเคคลิปนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ ชาติหน้านะเมื่อชาติต้องการ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอดูตัวละครที่มันเข้ามานะมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับก็กลับมาหายคิดถึงเฉยๆนะครับช่วงนี้ก็น่าจะกลับไปเล่นดราก้อนบอลต่อครับดูจากทรง <laughs> โอเคเจอกันผู้ชมไปละคามุยดีกว่า